Hi guys สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับกุ้งกิ้งแล้วนะคะวันนี้ <laughs> กุ้งกิ้งกลับมา แต่อาจจะดูไม่เหมือนเดิมสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า something นะคะ something แบบ something ได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในตัวกุ้งกิ้งนั่นก็คือ กุ้งกิ้งไปตัดผมมานั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชอบกันหรือเปล่า ทรงผมนี้เป็นยังไงนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไง จบเรื่องผมนะคะสำหรับในวันนี้ที่กุ้งกิ้งมาเนี่ย ก็คงเห็น title แล้วนะคะ นั่นก็คือวันนี้กุ้งกิ้งจะมาทำวิดีโอ haul นั่นเอง haul กันอีกแล้ว ก็ <laughs> เดือนใหม่ก็ต้อง ได้เสียตังค์กับอะไรใหม่ๆ <laughs> ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าก็ตอนนี้เริ่มรู้สึกตัวว่าควรจะใช้ตังค์น้อยลงไหมหรือว่า ควรจะหยุดซื้อได้แล้วหรือยังไงนะคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าใช้เงินไปเยอะมากเลยกับพวกนี้ แต่แบบมันหยุดไม่ได้อะเวลามันเห็นแล้วมัน มันต้องไปได้อะไรอย่างเงี้ย เนาะโอเคจบไปดีกว่า คือวันนี้นะคะจะเป็น haul ที่ยิ่งใหญ่มากเลย เพราะว่าซื้อของมาแบบอลังการงานสร้างมากนะคะ เพราะว่าซื้อมาเยอะไปพูดกันเลยดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาว โอเคไหมคะ เรามาเริ่มกันด้วยผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเล็บดีกว่าเนาะเดือนนี้นะคะไปตำยาทาเล็บผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเล็บเนี่ยมาเยอะพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ <laughs> รู้สึกว่าเล็บเปลือยๆไปหน่อยก็เลยอยากสร้างสีสันให้กับเล็บนะตอนแรกก็ไปเดินหน้ามอนะคะ เป็นตลาดนัดหน้ามอนี่แหละ ก็มีผลิตภัณฑ์ให้เล่นเยอะเลยค่ะ ตรงนี้ก็เลยไปได้น้ำยาทาเล็บมานะคะ3สีด้วยกัน เป็นน้ำยาทาเล็บคุณที่ไม่แน่ใจน่าจะนำเข้าจากเกาหลีมั้งคะอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันมีภาษาเกาหลีอยู่ข้างหลังอ่ะ ก็เนี่ยค่ะได้มา3สีก็จะมีเนี่ยนะคะยี่ห้อที่เขียนว่าโซดานะคะ2สีด้วยกันเป็นสีเหมือน สี metallic เป็นแบบอมเทาอม เงินอมบรอนซ์อมอะไรกันอยู่ในนี้เนี่ยนะคะ <laughs> มันก็สวยดีก็แบบเห็นมันเป็นแบบ metallic เงินเงินอย่างเงี้ยแล้วมันทนไม่ได้นะก็เลยแบบหยิบมาลองราคาตัวนี้ไม่สูงมากนะ29 บาท39 บาทนะคะก็เลยเอามาลองเล่นดูแต่นี้ยังไม่ได้ลองใช้นะแล้วก็มีอีกสีหนึ่งเป็นสีดำค่ะยี่ห้อเดียวกันนะคะก็ที่ซื้อสีดำมาเพราะรู้สึกโอ้ text me <laughs> ซื้อสีดำมาเพราะรู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากับน้ำยาทาเล็บที่เป็น glitter ตัวนี้เป็น glitter ที่ไม่ใช่ glitter แผ่นๆขนาดไซส์เท่าๆกันนะคะเป็น glitter ที่แบบตัดแบบ ตัดแบบไปเรื่อยอะค่ะเป็น glitter แบบ what they call glitter แบบ freestyle glitter อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นสีม่วงนะคะซึ่งกิ้งคิดว่าถ้าทาตัวนี้เป็นพื้นแล้วก็ทาตัวนี้ทับน่าจะสวยดี ก็เลยซื้อมากะว่าจะลองเล่นดูนะคะจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวถ้าลองทาดูแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูเนาะไปในส่วนของบนห้างกันบ้างนะคะก็ ช่วงก่อนหน้านี้นะคะวัตสันเนี่ยมีโปรโมชั่นซื้อ1แถม1ซึ่งโปรแกรมซื้อ1แถม1ของวัตสันหนึ่งในนั้นก็จะมีน้ำยาทาเล็บของเลฟอนนะคะก็ซื้อ1แถม1คุณทิ้งไปตามมา ไปตามมา4สีด้วยกันนะคะจ้า <laughs> ก็ราคาน้ำยาทาเล็บเลฟลอนเนี่ยจะอยู่ที่139 บาทนะคะแล้วก็กุ้งกิ้งมัน1แถม1เนี่ยก็เลยได้มา2คู่ด้วยกันนะคะ สีแรกที่กุ้งกิ้งจริงๆอ่ะอยากได้สีทาเล็บไม่คิดนะคะไม่ได้คิดว่านางมีโปรโมชั่นคืออยากได้สีทาเล็บของเลฟลอนแล้วบังเอิญมันมีโปรโมชั่นพอดีก็เลยเอามาหลายๆสีก็ได้ <laughs> มันสวยหมดทุกสีเลยนะคะสีแรกที่ได้มาเป็นสีแบบนี้ค่ะ เป็นสีส้มๆนะคะชื่อสีว่าสี Seren นะคะ 440 Seren นะคะสีนี้สวยมากเลยพอดีว่ากุ้งกิ้งเนี่ยไปหายาทาเล็บที่แบบว่าค่อนข้างจะดูสีสันสดใสดู bright bright โลกสดใสนะก็เลยหยิบสีนี้มา แต่เมื่อมัน1แถม1ชีอะ เราก็เลยได้มาอีกค่ะก็คือสีนี้นะคะเป็นสี250สี Flirt นะคะเป็นสีออกสีม่วงๆพาสเทลพาสเทล สวยมากค่ะสีนี้กุ้งกิ้งเคยอยากทามาสักพักแรกแต่ว่าแบบเหมือนมันยังไม่อินกับอารมณ์มากเท่าไหร่แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าสีสดใสสดใสจูบุจูบุเนี่ยเริ่มกระแทกตามากขึ้นนะคะก็เลยแบบหยิบสีแบบเป็นสดใสสดใส fresh fresh อะไรพวกนี้มาลองดูนะนี่เป็นออกม่วง bubble gum เนาะแล้วก็นี่เป็นส้มแล้วก็มีอีก2สีอันนี้เป็นสีที่ทาง่ายๆน่าจะแบบดูคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะคะสีแรกมาเริ่มกันที่นี่เลยค่ะสีนี้ นะคะเป็น141สี Angelic Angelic นะคะก็สีนี้ก็จะเป็นสี ออกชมพูมุกๆอะค่ะแต่ว่าตัวนี้จะไม่หนามากเวลาเราทาไปแล้วเนี่ยคือเขาจะค่อนข้างเป็นบางๆอะค่ะเป็นเนื้อสีทาเล็บบางๆถ้าอยากจะให้เขาปิดเล็บเรามิดเนี่ยจะต้องทาหลายชั้นหน่อยแต่ว่าถ้าอยากจะแค่แบบว่าเคลือบด้านบนของเล็บให้ดูสวยงามดูมีเงาเงามีลูกเล่นอะไรเพิ่มขึ้นก็ทาแค่สักชั้น2ชั้นก็โอเคแล้วนะคะก็เป็นสีพื้นฐานที่น่าจะเข้าได้กับทุกสถานที่และทุกวันก็เลยเอามาซื้อเก็บไว้นะคะสีต่อไปนะคะเป็นสีนี่เลยค่ะ925 Gold Coin นะคะ925 Gold Coin Gold Coin นะจ๊ะตัวนี้เป็นสี metallic ค่ะเขาก็เขียนวันนี้เป็น metallic นะคือกุ้งกิ้งอะ เห็นแล้วมันแบบมันอ่อนละทวยเป็นสีที่ทาอยู่ตรงนี้นะคะวันนี้ เห็นสีพวก metallic เป็นเงินเงินเป็นเหลือบเหลือบอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันอ่อนละทวยมันรู้สึกว่าหุยมันสวยจุงเลย มันสวยจริงๆเลยเลยต้องได้นางมานะคะจริงๆสีโทน metallic เนี่ยมีสีอื่นด้วยแต่วันนี้ไม่ได้หยิบมาเห็นว่าสีนี้สวยนะคะก็เลยโอเคชอบเลยเอามานั่นเองแล้วก็จากเคาน์เตอร์เลฟลอนในวัตสันนะคะวันนี้ก็ยังได้เจ้าพวกนี้มาอีกพวกนี้ไม่ได้ซื้อ1แถม1นะคะแต่ว่าเป็นลดราคาอยู่น่าจะ 15% นะถ้าจำไม่ผิดนะก็จะมีตัวนี้เลยค่ะเป็น Double Twist นะคะ Instant Base and Top Coat ก็เอาไว้ใช้เวลาทาก่อนทาสีทาเล็บแล้วก็ทาปิดหลังทาสีทาเล็บเสร็จนะคะก็คือเป็น base แล้วก็เป็น Top Coat นั่นเองใช้ได้ทั้ง2แบบเลยแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น Super Top Speed ก็คือเป็น Top Coat ที่สามารถแห้งได้ไวนะคะอย่างที่เขาบอกว่าเป็น Top Speed ทำไมถึงเอามา2อันเพราะจริงๆรู้สึกว่าที่ซื้ออันนี้มาเพราะต้องการ base coat แล้วก็ตัวนี้ซื้อมาเพราะว่าซื้อมาใช้เป็น top coat นะคะ กุ้งกิ้งแบบเบื่อเวลาทาเล็บแล้วมันแห้งช้าๆก็เลยแบบอยากได้อะไรที่เร็วทันใจก็เลยหยิบตัวนี้มาลองดูนะคะก็น่าจะโอเคอยู่ส่วนตัวนี้กุ้งกิ้งเคยใช้มาก่อนแล้วตัว Base and Top Coat เนี่ยก็โอเคค่ะตัวนี้ถือเป็น Base and Top Coat ที่ดีมากๆเลยนะคะช่วยให้ยาทาเล็บในเงางามแล้วก็ติดทนนานเพิ่มขึ้นด้วย ตัวนี้กุ้งกิ้งไม่เคยใช้แต่ที่หยิบมาแบบตอนแรกลังเลตัดสินใจว่าเฮ้ยมันก็ใช้ด้วยกันได้ปะวะซื้ออันเดียวดีไหม แต่ว่าพออ่านไปปุ๊บนางบอกว่านี่นะคะ Beauty Shine Nails Enamel lasts twice as long ก็คือ อยู่ได้นานเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าและคือกุ้งกิ้งเนี่ยเป็นคนที่สีทาเล็บเนี่ยนะคะหลุดออกจากเล็บแบบเร็วมากๆแบบหลุดง่ายมากก็เลยต้องการอะไรที่ทำให้สีทาเล็บเนี่ยอยู่ได้คงทนยาวนานยิ่งขึ้นก็เลยลองดูตัวนี้นะคะว่าจะ work ไม่ work ยังไง นะก็เลยเอามามันลดราคาอยู่ แต่ก็ยังไม่จบนะคะก็นี่ค่ะพนักงานขายของเขานะคะน่ารักมากๆขอชื่นชมนะคะจริงๆไม่ได้ถามชื่อพี่เขามาว่าพี่เขาชื่ออะไรแต่ว่าพี่เขาอยู่ที่เคาน์เตอร์เลฟลอนในโรบินสันเชียงใหม่นะคะโรบินสันแอร์พอร์ตเชียงใหม่ วันที่กุ้งกิ้งไปซื้อเนี่ยเป็นวันที่6นะคะ6เดือน9ก็พี่คนนั้นเป็นใครนะคะฝากไปชื่นชมด้วยเพราะว่า ให้คำแนะนำดีมากเป็นกันเองมากแล้วก็แบบพูดได้นะแบบ พูดเป็นมิตรนะคะเขาเป็นมิตรมากชวนให้เราเนี่ยอยากจะซื้อของเขาอยากจะสนับสนุนแบบนี่ซื้อเพราะ BA เลยเนี่ยซื้อเพราะพนักงานขายเลยเนี่ยเอาจริงพี่เขาน่ารักมากจริงๆค่ะแล้วก็เลยพี่เขาก็เลยแนะนำว่าเนี่ยตัวเองเอาตัวนี้ไปด้วยไหมตัวนี้ก็ลดอยู่นะ มันเป็นessential นะคะ enamel solvent นะคะก็คือ liquid thinner แบบเป็นตัวทำให้พวกยาทาเล็บเก่าๆของเราที่มันแบบบางทีมันข้นแล้วเหนียวแล้วนะคะหยดเจ้าตัวนี้ลงไปมันก็จะทำให้ความเหนียวเนี่ยมันน้อยลงแล้วก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมซึ่งก่อนหน้านั้นมีประสบปัญหาพอดีไงยาทาเล็บเก่าๆมันก็เนาะจับกันเป็นก้อนใช้ยากขึ้นก็เลยแบบพี่เขาเสนอตัวนี้มาเราก็สนอง <laughs> คือพี่เขาน่ารักจริงๆก็เลยแบบว่าตัดสินใจได้อย่างง่ายดายแบบโอ้เอามาเลยอย่างเงี้ยค่ะลดอยู่10 บาท จำราคาไม่ได้ sorry Enamel 85 บาทเหลือ 75 บาทนะคะยังไม่ได้ลองเหมือนกันเดี๋ยวลองแล้วจะเป็นยังไงถ้าดีนะคะเดี๋ยวได้เอามาพูดแน่นอนยังไม่จบค่ะในส่วนของน้ำยาทาเล็บนอกจากคุณกิ๊งจะเข้าไปเดินในวัตสันแล้วใช่ไหมคุณกิ๊งก็เข้าไปเดินใน section ของเลฟลอนที่อยู่ในห้างนะคะก็ตรงนั้นเขาจะมีคอลเลกชันสีที่แตกต่างกับที่วางขายอยู่ที่เลฟลอนในวัตสันนะบางตัวมีเหมือนกันแต่จะมีบางตัวบางคอลเลกชันที่ไม่ได้วางในวัตสันนะคะคุณกิ๊งก็เลยชอบจะไปเฉียดๆไปเรือบๆดูแถวนั้นเผื่อจะได้แบบสีที่ มีไม่เหมือนในวัตสันแล้วก็ไปได้มาจริงๆค่ะเป็นตัวนี้ เป็น Brilliant Strange นะคะสี 020 Burgo 020 ไม่รู้อ่านชื่อสีว่าอะไรนะคะ Bigo อะไรสักอย่างซึ่งแบบมันสวยมากๆอ่ะพูดก่อนว่าตัวนี้แตกต่างจากคอลเลคชันปกติยังไงนะคะตัวนี้พี่เขาบอกว่าเป็นlimited edition นะคะพอฟังว่า limited edition ปุ๊บฉันก็ <gasps> จริงเหรอเฮ้ยน่าสนใจเนาะอะไรยังไงอ๋อ พอ limited edition ปุ๊บก็เลยถามเขาว่าเราไอ้ Brilliant Strange เนี่ย Strange มันแปลว่าอะไรแปลว่ามันจะอยู่ทนอยู่นานขึ้นใช่ไหมสีทาเล็บมันอยู่บนเล็บเรานานขึ้นใช่ไหมพี่เขาบอกไม่ใช่ค่ะเป็นตัวที่ผสมกับ พวกสารบำรุงเล็บนะคะช่วยเวลาเราทาไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้แบบมีการบำรุงเล็บไปด้วยในตัวเป็นฝาสีขาวๆแบบนี้นะคะก็แล้วก็ไปได้แบบไปสะดุดตาที่สีนี้นะคะแบบมันเป็นสีน้ำเงินซึ่ง เหลือบม่วงถ้าอยู่กลางแสงแดดนะคะกิ้งเคยลองทาแล้วมันสวยมากแบบพออยู่กลางแสงแดดมันจะออกเหลือบเขียวนิดๆนะคะแบบ มันสวยอ่ะคือมันดูดีทาแล้วแบบสวยอะชอบมากๆเลยนะคะตัวนี้ชอบจริงๆก็ได้มาตัวนี้น่าจะแพงกว่าตัวธรรมดานะตัวนี้อยู่ที่159 บาท จบไปนะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์น้ำยาทาเล็บเราก็จะมา move on นะคะไปในส่วนของงานขนตากันบ้างเดือนนี้นะวันนี้ไปตามผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับขนตาเนี่ยมาพอสมควรอยู่เหมือนกันบางตัว haul ไปแล้วในแฟนเพจนะคะอ่ะขอเหอะตัวแรกก่อนตัวแรกนะคะนี้ haul ไปแล้วในแฟนเพจนั่นคือตัว Platinum Mascara นะคะสูตร Waterproof จากแบรนด์ Fairy Drops นั่นเองเจ้าแบรนด์ Fairy Drops นะคะตัวนี้เพื่อนๆคงจะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของนางมาอยู่พอสมควรเลยทีเดียวและตัวกิ้งเนี่ยก็เหมือนช่วงนี้กำลังเป็นช่วงทดลองแบบอยากมองหา Mascara ใหม่ๆนะคะแล้วก็เอ๊ะมันน่าจะถึงเวลาที่เราจะลองหยิบอะไรใหม่ๆมาลองเนาะก็เลย ตัดสินใจเอาตัวนี้มาจริงๆ อันนี้ไม่ได้ซื้อเองนะคะแบบรีดไถคนข้างๆให้ซื้อให้เพราะราคาตัวนี้ค่อนข้างแพงอยู่พอสมควรนะราคาอยู่ที่895 บาทหรือเกือบ900เกือบพันเลยอะก็เป็น Mascara ที่แพงเลยนะคะแบรนด์ Fairy Drops เนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะอย่างที่ทราบๆกันนะคะว่า Mascara จากฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยนางขึ้นชื่อถึงความหนาความกันน้ำความสะพรึงของนางนะคะก็เลยอยากลองดูนั่นเองตัวนี้นะคะก็จะมีความพิเศษอยู่ที่ว่าตรงหัวแปรงของนางเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันเป็นหัวแปรงแบบพิเศษมันจะเป็นเหมือนลูกบอล3ลูกเรียงกันเห็นไหมแล้วเวลาปัดขนตาออกมาเนี่ยนะคะเขาก็จะทำให้ขนตาเนี่ยจับตัวสวยไม่ได้จับเป็นก้อนนะคะหมายถึงเรียงตัวในลักษณะที่ดูสวยงามตัวนี้เป็นสูตรสีชมพูนะคะหรือเป็นสูตร waterproof นั่นเองเพราะกุ้งกิ้งคิดว่าอย่างกุ้งกิ้งเนี่ยสมควรจะใช้สูตร waterproof นะคะไหนๆก็ซื้อแพงแล้วไม่อยากจะเสียใจถ้าเกิดซื้อแบบไม่ waterproof ขึ้นมากลัวมันจะเลอะนะคะก็เลยแบบเอา waterproof ละกัน เขาเรียกว่า play safe ไว้ก่อนเนาะใครลองใช้สูตรอื่นมาแล้วนะคะก็ลองมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงดีไม่ดีกันน้ำไม่กันน้ำเลอะไม่เลอะอะไรยังไงลองมาเล่าให้ฟังหน่อยเนาะกุ้งกิ้งได้ลองใช้แล้วนะกุ้งกิ้งก็ไม่รู้สิกุ้งกิ้งว่ามันเฉยๆอะแต่เขาเคลมมานะคะว่ามันทำให้ขนตาล่างเนี่ยที่ถ้าเกิดคุณมีขนตาล่างที่สั้นเนี่ยแล้วคุณใช้ตัวนี้มันจะทำให้ขนตาล่างของคุณเนี่ยดูยาวขึ้นมาแล้วเจ้าตัวนี้มีส่วนผสมนะคะเป็นสารแบบสารบำรุงในการบำรุงขนตาของเราด้วย มันน่าสนใจตรงนี้ ซึ่งยังพิสูจน์อะไรไม่ได้นะคะแต่สำหรับเจ้าขนตาล่างเนี่ยจริงๆก็ว่ามันก็โอเคนะช่วยได้นิดนึงนิดนึงเนาะ โอเคใครอยากดู Review เต็มๆอาจจะมา Review ให้ดูนะคะ Review ให้ดูเดี๋ยวก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันถ้าอยากให้ Review ตัวนี้นะ ถัดไปนะคะที่ผลิตภัณฑ์ Mascara อยู่เช่นกันค่ะตัวนี้ก็ยิงไปได้นี่เลยค่ะชูดู Maybelline Volume Express Turbo Boost Mascara นะคะเจ้าตัวนี้ก็เพิ่งวางขายใน Maybelline เหมือนกันมันอาจจะไม่ดูโดดเด่นเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันเป็น packaging สีดำๆ plain ๆธรรมดาธรรมดาเลยตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นตัวที่ทำให้ขนตาเนี่ยดูหนาเพิ่มขึ้นแต่หนาแบบเป็นธรรมชาตินั่นเองนะคะเมื่อกี้ก็เลยอยากลองดูราคาเจ้าตัวนี้ไม่สูงด้วยค่ะเลยทำให้ดูน่าลองขึ้นไปอีกราคาเต็มจะอยู่ที่199 บาทนะคะแล้วก็ช่วงลดราคาเนี่ยกุ้งกิ้งได้มาในราคา 149 บาทค่ะ ก็เลยหยิบมาลองเล่นดูเนาะแล้วคุณกิ้งได้ลองไปแล้วนะคะ คุณกิ้งรู้สึกว่าตัวเนี้ยค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ใช้ง่ายดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วหัวแปรงเขาก็เป็นหัวแปรงฟูๆที่ใช้ได้โอเคอะค่ะ ถือว่าเป็น Mascara ที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วย จบไปนะคะที่ Mascara 2ตัวอ่ะมีสิ่งที่ตื่นเต้นมากกว่านั้น ก็คือคุณกิ้งได้สั่งของนะคะ จาก Maybelline New York นะคะ Maybelline ผ่านออนไลน์นะคะเนื่องจาก Maybelline เนี่ยกำลังจะวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ Mascara ตัวใหม่ ซึ่งบางคนอาจจะเคยเห็นบางคนอาจจะยังไม่เคยนะคะ เขาก็ได้มีการเปิดตัวกันไปสักพักแล้ว แล้วก็ได้มีการเริ่มขายกันในเดือนนี้แหละค่ะ ซึ่งในไลน์นะคะเขาก็จะมีการส่งโปรโมชั่นมาว่าเนี่ยนะคุณแบบสามารถเป็นเจ้าของครอบครองได้ก่อนเลย 200 เซตแรกนะในราคาพิเศษ ผลิตภัณฑ์นั้นก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย Maybelline Volume Express The Falsies Big Eye Mascara นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ Mascara ค่ะที่มี 2 หัวนะคะ รุ่น Big Eye นั่นเอง ตัวนี้นะคะคุณกิ้งยังไม่ได้แกะเพราะคิดว่าตอนนี้คุณกิ้งแกะ Mascara ไปเยอะแล้วนะ ขอใช้ให้หมดก่อน เดี๋ยวแบบจะใช้ไม่ทันแล้วเดี๋ยวเสียดาย product เนาะขอเก็บไว้ยังไม่แกะละกัน แต่เจ้าตัวนี้นะคะก็คือเขาจะมี 2 ด้านด้วยกันนะสองด้านนี้ก็จะแบบมีหัวไฟแบบหัวที่ต่างกันนะคะ คืออันบนเนี่ยจะเป็นหัวอันใหญ่นะคะไว้ปัดขนตาบน แล้วก็อันล่างเนี่ยจะเอาไว้ปัดกับขนตาล่างนั่นเองนะคะ ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน แอบไปจับที่วัตสัน เพราะว่าตอนนี้วัตสันมีวางขายแล้วนะคะในราคา 399 บาทยังไงลองไปเล่นไปดูกันได้นะคะ แต่ว่าที่คุณกิ้งเนี่ยสั่งซื้อมาก่อน เขามีโปรโมชั่นที่เมื่อซื้อร่วมกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Maybelline Big Eyes Love Back Liner นะคะ เป็นอายไลเนอร์เอาไว้เขียนใต้ตาหัวตาค่ะ เป็นสีมุกมุกขาวๆ ซึ่งเขาจะมี 2 สีให้เลือกด้วยกันนะคะ จริงๆคุณกิ้งสั่งผิดนะดันไปสั่งสีที่เป็นสีชมพู จริงๆอยากได้สีเบจนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรสีนี้ก็ได้ ก็ได้มานะคะสองตัวนี้ซื้อมาในราคา 399 บาทนะก็เหมือนซื้ออันนี้แถมอันนี้มาให้นะคะคุณกิ้งว่าตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัว Falsies ที่คุณกิ้งเคยใช้อยู่เนี่ยคุณกิ้งก็ชอบเจ้าตัวนั้นมากๆเลยนะคะรักมากๆเลย ไม่แน่ใจว่า formula ตัวนี้กับตัวนั้นจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่ที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือขนแปรงที่ว่าทำออกมาเล็กๆเนี่ยเอาไว้ซอกซอนขนตาล่างนะคะ ตัวนั้นแหละน่าสนใจเพราะว่าคุณกิ้งนี่ไม่ค่อยมีขนตาล่างเนาะก็เลยปัดลำบากนิดนึง ยังไงถ้าได้ลองแล้วเดี๋ยวมาบอกผลแน่นอนนะจ๊ะ หมดกันไปแล้วนะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ Mascara Move ค่ะ Move นะคะไปในส่วนของลิปสติกบ้างคือ จะบอกว่าแบบไปตามลิปสติกมาเยอะมากนะคะ ในเดือนนี้ก็เยอะอะเยอะอะ
Shake it off, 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 shake it off.